อาการของเครื่องเลเซอร์นะครับ เมื่อ เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เราเปิดเครื่องขึ้นมา มอเตอร์มันไม่ทำงานครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ยอมดึงกลับครับ ระยะไม่ยอมหมุนฟรีกลับนะครับ พอเครื่องมูฟกลับมาแล้ว ทีนี้เราลองกดไปทางด้านซ้ายนะครับ ปุ่มด้านซ้ายไม่ทำงานครับ เครื่องดึงกลับไม่ได้ พอกดไปทางด้านขวานะครับ พอกดไปทางด้านขวา ดึงกลับมาทางซ้ายแล้วดึงต่อไปไม่ได้แล้วครับ ทีนี้ลองมาลองบล็อกดูนะครับ ดูการบล็อกนะครับ มันบล็อกผิดทิศทางครับ จากทุกที่บล็อกไปทางขวา ทีนี้บล็อกไปทางซ้ายครับ ส่วนแกนแนวตั้งก็ยังใช้งานได้ปกติครับ ปัญหาเกิดจากแกนแนวนอนครับ มันไม่สามารถดึงกลับได้ครับ นี่ครับ เราดึงมอเตอร์กลับไปทางซ้ายแล้ว แต่ว่า ตัวมอเตอร์ เหมือนมีอาการติดๆขัดๆครับ มันกระชาก มันไม่สามารถดึงกลับไปรอบได้ครับ